ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมเคยเล่าในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่ สามสิบเจ็ด ท่านผู้ชมเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หัวข้อ สองพันยี่สิบ จุดเสื่อมอาณาจักรอเมริกาจุดเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์โลกท่านผู้ชมครับทุกๆตอนที่ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศท่านผู้ชมมีเวลาว่างกลับไปมองย้อนดูย้อนหลังหรือหลังจากที่ผมพูดในเรื่องนี้แล้วกลับไปมองดูย้อนดูย้อนหลังจะเห็นว่านั่นที่ผมพูดวันนี้คือส่วนหนึ่งของที่ผมพูดไปแล้วเมื่อหลายๆปีที่ผมบอกว่าอังกฤษนั้นเป็นจุดเริ่มต้นการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดอะไรขึ้นมันส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วยุโรปยุคนั้นถือว่าเป็นผู้ครองอำนาจยิ่งใหญ่ของโลกแต่ขณะเดียวกันก็เกิดปรากฏการณ์ใหม่คือมีการแย่งชิงวัตถุดิบเพื่อมาป้อนโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเมื่อในประเทศมีไม่เพียงพอก็ลุกลามเป็นการเข้าไปยึดครองประเทศต่างๆทั่วโลกทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นจากความโลภของประเทศทางตะวันตกที่อยากให้อุตสาหกรรมตัวเองเจริญรุ่งเรืองก็เข้าไปแย่งชิงวัตถุดิบแย่งไม่ได้เข้าไปยึดยึดไม่ได้เข้าไปปล้นทั้งหมดนี้ทำเพื่อขนวัตถุดิบกลับประเทศการปฏิวัติอุตสาหกรรมบวกกับลัทธิชาตินิยมสมัยนั้นนำไปสู่จักรวรรดินิยมใหม่หรือยุคล่าอาณานิคมครั้งใหม่การที่ฝรั่งเศสอังกฤษและทางตะวันตกเข้ามายึดสร้างอาณานิคมรวมถึงเข้ามาข่มขู่ประเทศไทยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคนั้นในระยะแรกของการปฏิวัติอุตสาหกรรมอังกฤษเป็นชาติอุตสาหกรรมเดียวขณะนั้นยุโรปส่วนใหญ่รวมถึงอเมริกายังทำเกษตรกรรมอยู่ก็เลยต้องพึ่งอุตสาหกรรมจากอังกฤษแต่ต่อมาพออุตสาหกรรมแพร่หลายไปทั่วยุโรปรวมทั้งอเมริกาประเทศต่างๆทางตะวันตกก็ต้องการตลาดใหม่เพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อระบายสินค้านำเข้าวัตถุดิบมาขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี่คือการเข้าสู่การล่าอาณานิคมครั้งใหม่ของมหาอำนาจอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีรวมทั้งอเมริกาด้วยในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า หรือเกือบ หนึ่งร้อย ปีหลังจากการถือกำเนิดของเครื่องจักรไอน้ำท่านผู้ชมครับอเมริกาหลังจากเริ่มเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมแล้วก็ขอร่วมด้วยช่วยกันกระทืบประเทศต่างๆในโลกนี้เพื่อเข้าไปปล้นชิงวัตถุดิบไปยึดครองท่านผู้ชมเห็นภาพชัดเจนท่านผู้ชมเห็นไหมทหารทางตะวันตกอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมนีรัสเซียถ่ายรูปกันที่ สวนหยวนหมิงหยวนของประเทศจีนที่ผมเคยเอารูปลงมาให้ดูอย่างไรก็ตามท่านผู้ชม ยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของอังกฤษก็จบสิ้นลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งช่วงประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สัดส่วนผมเอากราฟมาให้ดูท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นว่าภาพด้านล่างในสัดส่วนของผลผลิตของจักรวรรดิอังกฤษขึ้นถึงจุดสูงสุดในช่วงปี หนึ่งพั แปดร้อยเจ็ดสิบ นะฮะกราฟที่สูงสุดนะฮะที่เป็นเส้นดำก่อนจะค่อยๆเสื่อมลงนะฮะเส้นดำนะฮะดำหนาก่อนค่อยๆเสื่อมลงกระทั่งช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอเมริกามีสัดส่วนผลิตผลต่อผลิตผลโลกขนาด จี ดี พี ก็เริ่มแซงอังกฤษนะฮะนั่นก็คือเส้นบางก่อนที่อเมริกาจะค่อยๆก้าวมาเป็นผู้นำของโลกในเวลาต่อมาท่านผู้ชมดูให้ดีๆนะเส้นดำคือเส้นของอังกฤษสูงสุดนะฮะสูงสุดคือช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วค่อยๆตกไปเรื่อยๆส่วนอเมริกานั้นเริ่มหลังอังกฤษจากศูนย์นะฮะค่อยๆไล่แล้วก็แซงอังกฤษไปในที่สุดนะฮะแล้วก็มาสูงสุดนะฮะตอนประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าจากมุมของการผลิตอเมริกามาครองความเป็นผู้นำโลกแทนอังกฤษในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและขึ้น สู่จุดสูงสุดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยการเสนอแผนมาร์แชลแผนมาร์แชลคือแผนฟื้นฟูยุโรปเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นปีที่ผมเกิดนะครับวันที่หกมิถุนายนวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดใครเป็นคนทำให้เกิดมันมีทหารคนหนึ่งของอเมริกาชื่อนายพลจอร์จซีมาร์แชล เขาเป็นคนที่เดินทางไปทั่วยุโรปเลยหลังสงครามโลกที่สองเขาไปทุกจุดเลยไปในเยอรมนีไปในที่โน่นที่นี่ไปประเทศต่างๆที่ได้รับผลพวงจากสงครามโลกครั้งที่สองเขาก็เลยสรุปว่าแล้วก็เป็นแนวคิดของอเมริกาเช่นกันเพราะอเมริกาต้องการยุโรปที่แข็งแกร่งเพราะถ้ายุโรปไม่แข็งแกร่งแล้วเขากลัวว่าในที่สุดแล้วโซเวียตรัสเซียซึ่งตอนนั้นก็เป็นผู้ที่ชนะสงครามโลกที่สองเหมือนกันก็อาจจะดึงประเทศต่างๆในยุโรปเข้าไปอยู่ในค่ายของของของโซเวียตรัสเซียและถ้ายุโรปแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีแต่เอื้อประโยชน์ให้กับยุโรปซึ่งก็ไม่ผิดมันถูกพัฒนามาจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง จนกระทั่งเกิดนาโต้เกิด อี ยู ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นของอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยที่สุดดำเนินนโยบายตามที่อเมริกาสั่งแผนมาร์แชลเป็นโครงการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแก่ยุโรปตะวันตกเพื่อกันความล่มสลายของเศรษฐกิจและฟื้นฟูเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแบบทุนนิยมนะฮะรัฐของยุโรปตะวันตกขึ้นมาใหม่โดยแผนมาร์แชลในยุโรปได้รับมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในรูปเงินกู้และเงินช่วยเหลือตลอดระยะเวลาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สาม ปีท่านผู้ชมครับเจ็ดสิบปีที่เจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วท่านผู้ชมเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐนี่ใหญ่มากเยอะมากแผนมาร์แชลเกิดเกิดยังขึ้นจากการที่ผมเล่าให้ฟังว่านายพลจอร์จซีมาร์แชลได้เดินทางไปดู แต่ทางสหภาพโซเวียตมองแผนมาร์แชลว่าเป็นแผนอุบายอันแยบยลของอเมริกาที่จะดึงประเทศอันเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกเพื่อเปลี่ยนการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยในระบอบอเมริกาโซเวียตรัสเซียตอนนั้นก็เลยบังคับให้ประเทศบริวารในยุโรปตะวันออก ไม่ให้ยอมรับแผนมาร์แชลและเริ่มดำเนินการแผนของตัวเองชื่อแผนโมโลตอฟคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจตามแบบคอมมิวนิสต์แทนอันเป็นจุดตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นที่แท้จริง นะฮะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับเมื่อผมก็ย้อนกลับไปพิจารณาอดีตถึงการก่อตั้งประเทศอเมริกาผมก็พบว่าอเมริกานั้นคือผู้สืบทอดการเป็นผู้ล่าอาณานิคมจากอังกฤษและยุโรปมายังตัดกันไม่ขาดท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะหลักฐานให้ดูว่าอเมริกาการทำสงครามที่เคยไม่ไม่เคยหยุดหย่อนนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศสองร้อยสี่สิบหกปีก่อนพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเก้าหรือค.ศ. หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อสองปีที่แล้วมีนักวิจัยได้เคยย้อนรอยประวัติศาสตร์ของอเมริกาพบว่าประเทศนี้ตั้งมาสองร้อยสี่สิบสี่ปีนับจนถึงปีหกสามนะฮะสองร้อยสี่สิบสี่ปี หรือสองร้อยสี่สิบหกปีถ้านับปีนี้ไปด้วยแต่ท่านผู้ชมเชื่อมาสองร้อยสี่สิบหกปีที่ประเทศนี้ตั้งขึ้นมาเนี่ยมีช่วงห้วงเวลาที่สงบจริงๆท่านผู้ชมทายได้กี่ปีประวัติศาสตร์สองร้อยสี่สิบหกปีช่วงที่อเมริกาสงบจริงมีแค่สิบแปดปีที่เหลือนั้นเนี่ยทำอะไรท่านผู้ชมทำสงครามสู้รบตลอดไม่ว่าจะเป็นสงครามในประเทศหรือสงครามที่สหรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในต่างประเทศคนก็เลยถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ลัทธิอุดมการณ์อะไรที่มันอยู่เบื้องหลังก็มีเหมือนกันฮะเพราะอเมริกาในช่วงนั้นเนี่ยยึดถือแนวคิดองค์การพระเจ้าหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก manifest destiny ผมจะเอารูปเอารูปที่เป็นนางฟ้านะฮะหรือเป็นพระเจ้าเนี่ยลอยตัวเหนือแผ่นดินมาตกทอดนะฮะเกิดจากการที่มีแนวคิดองค์การพระเจ้าที่ตกทอดกันมานานนับศตวรรษท่านผู้ชมเอาไทม์ไลน์ให้ดูท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นภาพสีแดงสีแดงนี่คือเลือดช่วงที่เป็นแนวเส้นสีเขียวนั้นจะเป็นช่วงที่อเมริกาสงบสุขไม่ได้ไปรบราฆ่าฟันกับใครเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นไทม์ไลน์สองร้อยสี่สิบกว่าปีของประวัติศาสตร์อเมริกาแถบสีแดงอย่างที่ผมเรียนทราบเป็นช่วงเกิดสงครามสีเขียวช่วงเวลาไม่มีสงครามซึ่งโคตรน้อยเลยท่านผู้ชมเป็นไปได้ยังไงประวัติศาสตร์สองร้อยสี่สิบหกปีมีแค่สิบแปดปีที่มีความสงบผมไม่รู้ว่าคนอเมริกาเนี่ยรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าและผมอยากให้ชาวโลกเนี่ยรู้สึกและผมอยากให้ชาวไทยหรือท่านผู้ชมที่โชว์โง่มาเรื่อยๆมาคอมเมนต์โง่ๆในรายการผมเนี่ยได้ดูท่านผู้ชมครับผมพูดถึงแนวการแนวคิดองค์การพระเจ้าหรือเป็นลัทธิความเชื่อของอเมริกามันตั้งอยู่บนพื้นฐานสามประการท่านผู้ชมหนึ่งลัทธิที่เขาเชื่อว่าอเมริกันชนนั้นมีความพิเศษเหนือชาติอื่นซึ่งหลักๆและอเมริกานั้นก็คือแหล่งรวมของผู้อพยพจากทางยุโรปมาเป็นส่วนใหญ่รวมทั้งออสเตรเลียด้วยคนพวกนี้เหยียดผิวแล้วเชื่อว่าคนผิวขาวเป็นคนที่มีศักยภาพและมีความเหนือกว่าชาวผิวอื่นเรื่องที่สองคือลัทธิชาตินิยมเรื่องที่สามคืออเมริกาเชื่อมั่นในการเผยแพร่ขยายอาณาเขตเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เลยไม่ใช่เรื่องที่เกินเลยอย่างใด ที่ผมสามารถจะพูดได้ว่าอเมริกาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบ ด้วยปลายปากกระบอกปืน ความเข้มแข็งของกองทัพการทหารและการก่อสงครามอย่างต่อเนื่อง เพราะอิทธิพลต่างๆในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการค้าขาย การใช้เงินดอลลาร์มาผูกขาดการซื้อขายพลังงาน หรือที่เราเรียกกันว่าเพโตรดอลลาร์ อิทธิพลทางข้อมูลข่าวสาร สื่อทางตะวันตกซึ่งครอบงำโลกทั้งโลก ตลอดจนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Google และไม่ว่าจะเป็น Facebook เทคโนโลยีอเมริกาล้วนแล้วแต่ได้รับการหนุนหลังจากกองกำลังทหารอันใหญ่โต งบประมาณทางทหารจำนวนมาก จนกระทั่งอเมริกาสร้างฐานทัพทั่วโลกใน เจ็ดร้อยห้าสิบ แห่งในประเทศทั่วโลก ผมเอาภาพขึ้นมาให้ดู ท่านผู้ชมครับ ภาพนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำเอง สำนักข่าวอัลจาซีราเป็นคนทำขึ้นมา เรากลับมาที่คำพูดของนายมาครงในเรื่องระเบียบโลกใหม่ของนายมาครง เมื่อกี้ผมพูดถึงข้อที่หนึ่ง ตอนนี้ผมจะพูดถึงข้อที่สอง นายมาครงบอกว่าเมื่อยุคตะวันตกเป็นเจ้าโลกมาถึงจุดจบแล้ว ก็มีการพังงาดขึ้นมาของเหล่าประเทศที่เคยเป็นลูกไล่ของโลกตะวันตก มีจีนรัสเซียและอินเดีย จากนี้ไปเป็นคำพูดนายมาครงนะครับท่านผู้ชม นายมาครงพูดว่าประเทศเหล่านี้ไม่ได้พังงาดขึ้นเฉพาะเชิงเศรษฐกิจ แต่รวมถึงอำนาจทางการเมืองและการทหารด้วย แต่เขาไม่ได้เป็นมหาอำนาจใหม่ เขาเป็นเจ้าของอารยธรรมอารยธรรมดั้งเดิม ซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงหรือระเบียบโลก หรือทรงอิทธิพลในเชิงเศรษฐกิจเท่านั้น อินเดียจีนรัสเซียจะจัดระเบียบทางการเมืองและความคิดทางการเมืองใหม่ทั้งหมด เพราะเขามีแรงบันดาลใจทางการเมือง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า political inspiration ที่เหนือกว่าชาวยุโรปในปัจจุบัน มาครงพูดต่อนะฮะนี่คำพูดมาครงทั้งนั้น ปัจจุบันพวกเขามีตรรกะวิธีคิดในการมองโลก โดยเขามีปรัชญาที่เป็นแก่นแท้อยู่ นี่ขนาด ผมก็คือมาครง ยังไม่ได้พูดถึงแอฟริกาที่กำลังจะก้าวขึ้นมาอีกนะ มาครงพูดต่อฮะว่าผมเปรียบเทียบให้ดูก็ได้ ขณะที่มหาอำนาจจากโลกตะวันตกทำพลาดแล้วพลาดอีก ก่อวิกฤตซ้อนวิกฤต หากย้อนดูในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโรนัลด์รีแกนจนถึงโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดน อเมริกาไปมีส่วนร่วมกับสงครามถึง ยี่สิบสอง ครั้งท่านผู้ชม ยี่สิบสอง ครั้ง ผมเอารูปให้ดูเลยนะฮะ ว่า เป็นรูปของอดีตประธานาธิบดีของอเมริกาที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างสงคราม มีหมดฮะพวกนี้มือเปื้อนเลือดทั้งนั้น มีหมดค่อยๆดูนะครับ สงครามที่มีระยะยาวนานที่สุดคือสงครามในอัฟกานิสถาน ใช้เวลา ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเรื่องของผมนะฮะผมพูดทั้งนี้จากการประเมินของสถาบันวัดสันเพื่อการต่างประเทศและนโยบายสาธารณะของมหาวิทยาลัยบราวน์ซึ่งเป็น top สิบ ของอเมริกาเขาระบุเลยนะว่าสงครามอัฟกานิสถานท่านผู้ชมครับผลาญเงินงบประมาณอเมริกาไป สองจุดสามหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินบาทไทยท่านผู้ชม เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาทสงครามอัฟกานิสถานสงครามเดียวท่านผู้ชมสงครามเดียวท่านผู้ชมผลาญเงินไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาทท่านผู้ชมสงสัยไหมว่าเงินก้อนนี้มันใหญ่แค่ไหน เงินก้อนนี้คืองบประมาณของประเทศไทย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี